สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อ ตอนนี้น้องนาก็อยู่เฮือนน้องนาเองเนาะตอนนี้เปิดร้านแล้วเด้อเป็นร้านของน้องปูนาเนาะมื้อนี้ก็เกินคาดท่านผู้ชมเปิดมื้อแรกก็รู้สึกว่าคนมาหลายเต็มแล้วตอนนี้ท่านผู้ชมเพราะว่าอ่าเฮาก็ โพสต์ลงกลุ่มโพสต์ลงอ่า Facebook แน่เนาะแล้วก็ มีคนเพิ่นรู้จักแถวนี้แล้วก็ อ่าแถวอื่นแด่ก็มาเนาะก็ขอบใจหลายๆเบิดทุกท่านมาอุดหนุนร้านน้องสาวน้องสาวแท้ๆเลยแหละท่านผู้ชมน้องสาวปูนาเนาะนี่ไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกันท่านผู้ชมมาเบิ่งว่ามื้อนี้มีไผมาแด่มาอุดหนุนแด่เนาะเป็นบุฟเฟ่ต์ยี่สิบเก้าพันกีบบุฟเฟ่ต์ตำบักหุ่งตำส้มอิหยังต่างๆมีหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นตำรวมตำสุกตำดิบแล้วก็ บุฟเฟ่ต์ลูกชิ้นเนาะในราคา อ่ายี่สิบเก้าพันกีบนี่ก็มีข้าวเหนียวฟรีอีกท่านผู้ชมอ่ามีฮ้องเพลงอีกเด้อเชิญเด้อเบิดทุกท่านเด้อไผมาแถวนี้ก็มาแวะอุดหนุนได้เนาะหรือไผมาฮอดจอดบ่ถึงก็สอบถามเพิ่มเติมได้ทางเบอร์โทรอ่าเบอร์โทรน้องสาวแม่นหยังน้องนาก็บ่จื่อเนาะเดี๋ยวน้องนาขึ้นให้ตาม อ่าหน้าจอเลยเด้อ นี่ ก็ตั้งอยู่บ้านจัดสรรหลักเจ็ดแขวงจำปาสักท่านผู้ชมก็แถวโรงเรียนมจเนาะคันสิเว้าแล้วก็ฮ่อมคันเข้าหน้าโรงเรียนมจขี่ลงอ่า ฮ่อมเบื้อง ซ้ายมือเนาะ มาคันออกมาจากโรงเรียนเป็นฮ่อมทำอิฐเลย เบื้องซ้ายมือท่านผู้ชมก็จะเห็นแบบนี้หน้าโรงหมอเมืองนี่ หน้าโรงหมอเมืองแบบจั่งซี้เนาะนี่เป็นร้านสานฝันเก่าเด้อเป็นร้านคาราโอเกะเป็นป้ายสีเหลืองๆแบบจั่งซี้เลยเนาะหนทางก็ข้างหอพักจั่งซี้ ข้างโรงหมอสาธาจั่งซี้เนาะอ่ะไผอ่าอยากสอบถามทางคอมเมนต์หรือว่าทางอ่า อ่า ส่วนตัวก็ได้เด้อทักมาสอบถามได้เนาะ เออ พนักงานร้านน้ำฝนเพิ่นมาอุดหนุนเด้อมื้อนี้เพิ่นว่าคนเต็มแล้วบ่เด้เพิ่นว่าเด้ขอบใจที่มาอุดหนุนเบิดทุกท่านเด้อมื้อนี้เด้อเปิดมื้อแรกก็เกินคาดท่านผู้ชมคิดว่าสิบ่มีคนมาเนาะก็มีคนมาหลายเด้อเพราะว่าเฮาอ่าลงโลกออนไลน์ อ่า Facebook แน่เนาะก็เลยคนรู้จักหลายแต่ว่าป้ายบุฟเฟต์ยังบ่ทันมี เฮาก็ แบบนี้ท่านผู้ชม อ่าน้องปูน่าสบายดีท่านผู้ชมแด้เอ้อแขกหลายเด้อมื้อนี้เด้อขอเพลงห้องได้พิเศษพิเศษอีกท่านผู้ชม ส่วนเขียบหมู ส้มหมู ขนมข้าวต้มนี่ก็จะแม่นขายเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขียบหมูเจ็ดพัน ส้มหมูสาม ขนมสองเนาะ ก็ราคาทั่วไปบ่แพงเด้อ ก็จะมีฮ้องเพลงขอเพลงได้เด้อท่านผู้ชม เพลงใน YouTube เนาะ หรือว่าเป็นคาราโอเกะก็ได้เด้อ ก็จะมีหอยมี อ่า ขัวกะปูหอมๆแบบนี้เด้อท่านผู้ชม ร้านน้องปูนานี่เพิ่นก็จะเปิดแต่แปดโมงเช้าจนฮอดสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมงกลางคืนเนาะ เชิญมาอุดหนุนได้เด้อ ตำสายตำต้องได้มาเนาะ ส่ำสิตำกินบ่อั้นเลยท่านผู้ชม เชิญเด้อทุกท่านเด้อ พิเศษพิเศษเบิดแต่เพิ่นก็จัดขึ้นโต๊ะใหม่เรื่อยๆผักใหม่ๆสดๆแบบนี้เลยบ่ว่าจะเป็นหมักต้องหมักแตงหยังก็มีเด้อไผมักตำหยังก็ตำได้เลยเนาะ นี่ ขัวหมี่แหน่เด้อก็จะเป็นในบุฟเฟต์คือกันเนาะในราคา ยี่สิบห้าพันกีบก็บางมื้อก็จะมีขัวหมี่มียำมีข้าวผัด มีผัดผักบุ้งจั่งซี้ก็จะเปลี่ยนแต่ละมื้อเนาะ ก็จะมีของหวานฟรีเด้อบางมื้อก็จะเป็นน้ำหวานคาราซองบางมื้อก็จะเป็นเอ่อน้ำหวานรวมเนาะ บางทีก็จะเป็นเต้าหู้นำเด้อแล้วแต่เนาะ จะเป็นบางมื้อบางมื้อก็จะมีพิเศษพิเศษหลายอย่างเพิ่มไปอีกเพราะว่าเราเปิดใหม่ก็เบิ่งเสียงแขกว่าเขาจะมักแบบใดเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ บักต้องแซ่บๆบางคนก็ว่าเอาหอยมาแหน่เราก็เอามาเนาะบางคนก็ว่าเพิ่มของหวานแด่ก็จัดให้ไปเลยเนาะ เพราะว่าแม่น้องนาเพิ่นก็ใจดีเด้อ นี่อันนี้ก็แม่น หม้อร้อยกว่าปีท่านผู้ชม แต่สมัยแม่เฒ่าของแม่เฒ่าแม่เฒ่าน้องนาพู้นแหละหลายปีแล้วท่านผู้ชมนี่ เป็นหม้อต้มน้ำสมัย แต่กี้หม้อเก่าแก่หม้อโบราณเนาะ ป้ายนั่นน้องนากะกำลังตอกยังบ่ได้ทาสีใหม่เทื่อท่านผู้ชมเฮ็ดมุมถ่ายรูปเนาะ นี่ มุมถ่ายรูปก็จะเขียนนั่นเขียนนี่ใส่ตัวอย่างว่าฮอดแล้วปากเซตัวอย่างว่าบุฟเฟ่ยี่สิบห้าพันกีบจั่งซี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอยากเขียนอิหยังใส่ อ่าแบบไม้ยาวๆจั่งซี้เนาะก็คอมเมนต์บอกน้องนาแหน่เด้อน้องนาก็คิดออกสองสามอย่างเนาะแล้วก็สำหรับหลังกะสีแบบจั่งซี้เราจะเขียนหยังใส่หรือว่าเอหยังห้อยเนาะ ก็คอมเมนต์บอกพวกเราแหน่เด้อน้องนาก็ จะตกแต่งมุมถ่ายรูปให้น้องปูนาไปเรื่อยๆเนาะ น้องนาถ่ายลงสตอรี่บางคนก็ถามว่าร้านนี้อยู่ไสเพิ่นบ่เข้าใจว่าแม่นร้านข้างเรือนน้องนาเองเนาะเพิ่นบ่เข้าใจว่าแม่นร้านสานฝันเก่าจั่งซี้นะท่านผู้ชมท่านใดบ่ทันรู้อ่าลูกค้าท่านใดบ่ทันจักก็ขอแนะนำเด้อเป็นร้านสานฝันเก่าอยู่หลักเจ็ดอยู่ข้างเรือนข้าพเจ้าเองเนาะหรือว่าหน้าโรงหมอเมืองนะ กลางคืนก็จะเป็นแบบนี้เปิดฮอดสิบเอ็ดโมง เด้อตามแขกเนาะตามแขกเบิด ใครอยากขอฮ้องขอฟังก็ได้ ส่วนเพลงเนาะฟังค่อยฟังแรงเราตามใจลูกค้าเด้อ สำหรับท่านใดมากินบ่อยากตำส้มเองก็ให้พนักงานเราตำให้ได้เด้อ ส่วนโคกสากเราก็จะล้าง ลูกค้าตำส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วก็ล้างเนาะ เพราะว่าถ้าว่าลูกค้าตำบักกล้วยนี่ แล้วก็ผู้ตำนำหลังก็คืออ่าตำรวมตำหยังนี่มันก็จะแบบว่าบ่อยากเข้ากันปานใดกับครกที่ตำบักกล้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ล้างล้างตลอดเนาะสำหรับท่านใดที่ตำบักกล้วยแล้วเราก็จะเอาไปล้างมาให้ลูกค้าท่านต่อไปตำเด้อ บางคนบ่กล้าตำเองก็บอกว่า เออแม่ค้าตำให้ได้บ่อิหยังจั่งซี้เนาะก็สั่งได้ แล้วก็มีอาหารตามสั่งแหน่เด้อ อ่าท่านผู้ชมคลิปนี้ก็แม่นรีวิวร้านน้องปูนาเนาะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดบ่เข้าใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้เด้อสอบถามทาง Facebook น้องนาพาทัวร์ก็ได้เนาะหรือว่าเบอร์โทร สอง สอง หก หก สี่ หก หกเชิญเด้อทุกท่านสายตำส้มสายที่มักลูกชิ้นตำส้มนี่ต้องได้มากินบ่อั้นมีที่เดียวในปากเซท่านผู้ชมเชิญเบิดทุกท่านเนาะบ๊ายบายสบายดี